สายป่านเอ้ย กินนมอิ่มแล้วบ่วันนี้นะฮะ ดูดูเขาดูเขา ฮะ เพื่อนก็พอเพื่อนเนาะดูดูไอ้ตัวนั่นก็กินนม กินนมนั่นน่ะโตป่านนี้แล้วก็ยังกินนม เนาะ เฮ้ย เออเออ โอ้ยเนาะ จะสู้เขาได้ไหมน่ะนะฮะ ฮะสายป่านเอ้ย ฮะเอาแรงที่ไหนสู้เขาน่ะนะ ฮะ ฮะ ตัวเล็กกว่าใครเขาเลย ฮะ ตัวเล็กกว่าใครเขาเลยเนาะ หืม อืม ฮะ หืม ดูไอ้ตัวนี้ดิดูดูดู หนีไปด้วยกันนะเมื่อวานนี่นะฮะ ไม่รู้จะกลับบ้านกลับช่องแน่หนีไปด้วยกัน หืม อ่าอ่าแต่ละตัว อืม อืม